สวัสดีครับ รอบนี้เดี๋ยวพาไปน้ำตก ตะ ตะโต๊ะกุยครับ กับวาแมคีครับผม นี่ครับ มาเริ่มที่ร้านเจเล็กนะฮะ <coughs> คนนำทางจะนัดที่นี่ นี่จอดรถ แกมีข้าวขายนะครับผม ข้าวเช้าแล้วก็ใส่กล่อง ตอนนี้แปดโมงประมาณ ถ่ายถ่ายวิดีโอครับผม อันนี้ไปบ้านนำทางก่อนครับ เห็นว่ากิโลกว่าๆย้อนกลับไปทางเดิมครับ ให้เราจอด คือบ้านแกน่าจะไม่มีที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เดาว่านะ
ไม่อยากดูเองอ่ะแต่มาถามอะไรตอนนี้
สิบโมงครับ เริ่มเริ่มไป
เน็ตหมดวันนั้นเน็ตหมด
เริ่มไปครับ
เพิ่งจะเติมเน็ต
เขาบอกว่าประมาณยี่สิบนาทีครับผมถึงจุดเริ่มเดิน นี่ครับทางประมาณนี้ วันนี้มากันเก้าท่านนะครับผม มีสมาชิกใหม่สองท่านครับ แล้วก็มีคนใหม่หนึ่งท่านนะครับผม ยี่สิบนาทีพอดีครับผม จุดเริ่มเดินครับ นี่ครับเจอทะเลหมอกแล้วครับ
อยู่ที่กูนี่ไง มึงถามเต็นท์อยู่ไหนนี่กูสบายอยู่ดี
มานี่มานี่ นี่ครับทางเดินลงแล้วครับช่วงแรก ลื่น มานี่ เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับประมาณนี้ครับ พี่เด่นนะเขาเรียกย่อเลยนะพี่อันนั้นนะพม่า
เด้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 
เออพี่เด้ฮะ
เออเขาเรียกอะไรนะครับเขากะละวาอะไรสักอย่าง
กาละวะของพม่าใช่ไหมพี่พี่พาไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> ผมไม่ยังไม่เคยไปเลยไอเดนไอเดน
เด่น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 พาไปได้
เด่นพาไปได้ใช่ไหมพี่ต้องกี่วันกี่คืนพี่คิดว่า
เคยไปอยู่ น่าจะได้อยู่ ไม่รู้นะ
เอาเหรอโอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปถามพี่เด่นอีกทีหนึ่ง เป็นฝั่งพม่าครับ
แล้วเขาไม่มีสู้รบยิงปุง
อันนี้ไม่รู้ที่ใครครับแหว่งอยู่หน่อยหนึ่ง เจ็ดโมงสี่สิบห้าครับถึงแล้วครับผมแคมป์ครับ นี่ครับริมน้ำนี่ครับเดี๋ยวพามาดู นี่นี่อย่าทิ้งขยะเลยนี่นี่ใครทิ้งไว้แค่เนี่ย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  อ๋อฝั่งนู้นก็กางแคมป์ได้ครับ ให้กางเต็นท์ได้ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ ชิวๆครับเห็นแกบอกชิวๆฝั่งนี้ก็อย่างนี้ครับ เท่ากับว่าออกมาสิบครึ่ง เอ้า สิบครึ่งสิบเอ็ดครึ่งออกเดินแค่ สิบครึ่งสิบเอ็ดครึ่งชั่วโมงสิบห้าทีเอง ไม่ไกลครับแต่ขากลับน่าจะนานเดี๋ยวขากลับเดินขึ้น นี่ครับ บ่ายโมงสิบห้าครับเดี๋ยวจะไป เปลี่ยนแผนครับไปอะไรนะวาแม่คีก่อน เพราะว่าแกว่า แกว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกอ่ะ ฝนตกถ้าเราไปไอ้ตะ ตะโต๊ะ อะไรนู้นอ่ะมันจะมันจะเดินไม่ได้ เลยไปทางนี้ก่อนเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ แกแกเอาเชือกไปแกบอกว่า เดี๋ยวจะมีจุดหนึ่งมันจะเดินยากครับให้ดึงเชือก อ่าเดี๋ยวไปดูครับผม อันนี้ไปน้ำตกเลยนะพี่
แต่ต้องคุย
ตะโต๊ะ
แต่ต้องคุย
ตะโต๊ะกวี พรุ่งนี้อะไรนะ
ว่าแม่คี
ว่าแม่คีอ๋อตะโต๊ะคีครับวันนี้ครับ
แต่ก็ดุย
พูดผิดพูดถูกก็ฮะ ตะโต๊ะ
แต่โต๊ะดุย
ตะโต๊ะตุย ตะโต๊ะกุยครับ
โอ้ยอะไรนะ
ตะโต๊ะกุย พรุ่งนี้ว่าแม่คี เอาละ ไม่รู้ว่าถ้าพูดผิดก็ไปฟังกันเองนะครับ <laughs> เอานี่ไงเดินไม่ได้ ประมาณชั่วโมงนึงครับ อืมนี่ครับลานนี้เขาจะให้มากางเต็นท์ครับผม แต่แกว่าร้อนครับก็เลย ไม่กางให้ไปกางตรงนู้น ประมาณนี้ครับ หรือใครจะไม่ร้อนก็มากางได้ครับกว้างขวาง มีช่วงทางชันอยู่นะครับไม่ต้องใช้เชือกครับ นะครับคุณคุณดีลองทำท่าให้ดูนะครับวิธีที่ถูกต้องยังไงครับผม อ่าอะไรครับครับท่าถูกต้องนะครับนี่ อืม โอ้โดนบังไปแล้วครับไม่เป็นไร ดูนะครับดูลูกศิษย์นะครับเมื่อกี้อาจารย์ทำให้ดูแล้วครับ
ดีๆค่อยๆ
อืม อ่า
เทพดี
อ่า อ๋อถึงแล้วครับ นี่ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบนาทีครับ แต่ลงชันมากเลยลงตั้งแต่นู่นเลย เปรียบเทียบนะลงมาถึงเนี่ย แต่ลงทางนี้นะนี่ทางนี้ นู่น เหนื่อยแน่ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับห้องน้ำ ตะตะโต๊ะกุยครับตะโต๊ะกุย กลับแล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ขากลับนี่บ่ายสามนี่ ดูขากลับเดินกี่นาทีครับน่าจะมีชั่วโมงแหละ ตะโต๊ะกุยครับ เรียกผิดเรียกถูกก็ไปแก้ไขกันเอาเองนะครับผม ขากลับครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม เดินขึ้นมาง่ายกว่าครับเดินลงมันลื่น สิบโมงครับ เดี๋ยวเริ่มออกเดินไปน้ำตก อะไรนะวาแมะคี เห็นว่าประมาณชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวรอรอดูครับผม ตรงนี้สวยครับ นี่สะพานครับให้ดูเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้ข้ามครับ <laughs> เราไปทางนี้
Acting ครับเนียนๆเดินมาหน่อย
<laughs> สร้างภาพเลยครับสร้างภาพเลย
ดีนะไม่เอาร่วงนะ
นี่ครับตรงนี้จะ ไต่ยากนิดนึงครับลื่น ใครไม่ถนัดก็ลงไปในน้ำเลยครับเดินเดินได้ครับเดินในน้ำมาเลยเนี่ย นี่ครับต้องข้ามน้ำนี่ครับ ข้ามน้ำเยอะครับ ประมาณเดินมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วครับ อีกไกลไหมพี่
ไม่ไกล
เลี้ยว เลี้ยวโค้งไปถึงยัง
ขึ้นไปหน่อย
ฮะ
ขึ้นไปหน่อย
เลี้ยวโค้งก็ถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับต้องขึ้นไป
ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งโอเค ไปไกลแล้วครับ นี่ครับน้ำตกอยู่ทางนี้นะครับนี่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 ขึ้นนี่ลื่นนะนี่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  ไปทางนี้ง่ายกว่าครับ ชั่วโมงครึ่งครับโดยประมาณ นี่ครับตรงตะกี้ครับ ลื่นมากครับตรงนี้ แม่ก็ต้องเอาเชือกนู่นนะครับผูกไปก็ลอยดึงมา ถึงแล้วครับเห็นว่าอย่างนั้นนะจริงเปล่าไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะกินหอยเนาะ
ถึงแล้วครับประมาณสองชั่วโมงครับผม
ว่าแล้วเจียวว่าต้องถึงเที่ยง
นี่มีเดี๋ยวต้องมีขึ้นบันไดด้วย
ไอ้นี่เกือบเสียพี่เอกเมื่อกี้ เออเกือบเสีย
ข้ามเอาละ
เมื่อกี้เกือบเสียพี่เอกแล้วลื่น มีไปเสียบสาต่อ โบ๊ะเลยล้มคู่เลยทีเนี้ย
แล้วไปตรงนู้นผ่านได้
ข้างในตรงนั้นเปียกแน่ละ ลื่นครับลื่นครับนี่ต้องดึงเชือกกันมา เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆดูครับไม่รู้ถ่ายได้ไหม เออถึงแล้วครับประมาณสองชั่วโมงครับ สวยครับผม บ่ายสามครับ <coughs> เริ่มเดินกลับ ขากลับนี่ครับโอ้ยต้องเดินขึ้นนะครับขากลับเนี่ย น่าจะนานแหละ รอดูครับใช้เวลาเท่าไหร่